ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม ARGz กันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิว full team กันอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่รีวิว full team แบบธรรมดาทั่วๆไปนะวันนี้ผมจะมารีวิว full team สโมสรในซีซั่นนี้นะครับผมนักเตะซีซั่นนี้นะครับผมของแต่ละทีมนะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเริ่มที่ทีมนี้เลยคุณผู้ชมครับผมฟูลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมหรือว่าผีแดงแมนยูของเรานั่นเองนะครับผมที่นัดล่าสุดเพิ่งถล่มลีดยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมเรียกว่าเปิดซีซั่นได้อย่างสวยงามเลยนะครับสำหรับแมนยูซีซั่นนี้นะเรียกว่ามีลุ้นแชมป์แล้วนะครับผม <laughs> โอเคก็สำหรับนักเตะชุดปัจจุบันที่ผมเอามาในคลิปนี้นี่คือไม่ได้แบบเอามาจากนัดที่แล้วนะอันนี้คือจะเอามาแบบตัวเด่นๆเด็ดๆที่คิดว่าน่าจะได้เป็นตัวจริงในซีซั่นนี้นะครับผมก็มาเริ่มมาที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผมนะเมสันกรีนวูดนะครับผมที่นัดล่าสุดที่เจอกับลีดยูไนเต็ดนี่ก็ยิงไปหนึ่งประตูนะคนนี้ครับเป็นปี ยี่สิบ เอ็น จี บวกแปดเลยนะครับผม stat ไม่ต้องพูดถึงครับผมโหดแน่นอนนะครับผมสำหรับกรีนวูดปีนี้บวกแปดนะสองเท้าด้วยนะครับผมรูปร่างก็ถือว่าโอเคนะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะแต่ว่าเสียงเดียวคือผอมไปหน่อยแค่นั้นเองนะผมไม่ค่อยแข็งอะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องความเร็วเลี้ยงบอลจบสกอร์นี่คือกินขาดครับผมหาช่องก็ดีมากๆด้วยนะตัวนี้นะครับสำหรับกรีนวูดนะครับผมแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวานะครับผมแน่นอนครับผมต้องมีมาคัสแรดฟอร์ด บี โอ อี บวกแปดนะครับผมแล้วก็จาดอนซันโชครับผม บี โอ อี บวกแปดนะครับผมนักเตะใหม่ป้ายแดงเลยนะสำหรับซันโชนะผมนัดล่าสุดนี่ผมไม่แน่ใจว่าได้ลงหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้ดูเต็มเกมนะ ดูแค่ไฮไลท์นะครับผมแล้วก็ นัดล่าสุดนี่คือเป็นแดเนียลเจมส์นะลงปีกขวานะครับผมแต่ว่าผมจะเอาซานโชมายืนเป็นตัวจริงนะผมเพราะว่า น่าจะได้เล่นตัวจริงยาวๆแหละสำหรับซานโชนะครับผม stat ในเกมก็ถือว่าโหดจัดเอาเรื่องนะอันนี้คือยังไม่ได้บวก team color นะครับบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าฟีฟ่ามันยังไม่อัพ patch นะครับผมอันนี้คือขนาดยังไม่บวกนะด้วย stat นี่คือยังโคตรโหดขนาดนี้ผมเลี้ยงบอล speed ต้นนี่คือดีไปหมดนะครับผมสำหรับซานโชนะถือว่าครบเครื่องเรื่องปีกเลยนะครับตัวนี้ส่วนแรดฟอร์ดนี่ก็เรียกว่าครบเครื่องเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นปีกกองหน้านี่คือได้หมดครับตัวนี้แล้วก็ผมรู้สึกว่าพอเบียดได้ด้วยนะแรดฟอร์ดปีนี้อาจจะไม่ได้แบบ เบียดโหดแบบเบียดอยู่อะแต่ว่าบางจังหวะมันก็เบียดได้บางจังหวะมันก็เบียดไม่ได้ผมผมให้กลางๆแล้วกันเรื่องเบียดนะส่วนเรื่องอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงครับโหดอยู่แล้วผมดูจาก stat ก็น่าจะรู้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งกลางรุกครับผมต้องมีผู้ชายคนนี้ครับบรูโน่เฟร์นันเดสครับผมคนนี้นี่คือบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้นะครับผมแมนยูยุคนี้นี่คือต้องมีเขานะครับนะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ยิงไกลดีมากครับผมสำหรับ บี โอ อี บวกแปดนะครับผมยิงดีทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมเลยนะครับผม stat ก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องนะครับผมส่งสั้นส่งไกลยิงไกลนะครับมีหมดนะครับสำหรับบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็ตำแหน่ง ซี เอ็ม ครับผมพอป็อกบา จี อาร์ บวกแปดครับผมปีอาจจะเก่าหน่อยนะป็อกบาครับแต่ว่า บอกเลยว่ายังเก่งอยู่นะครับผมจากที่เล่นมานี่คือเล่นได้สบายเลยนะครับสำหรับการลุย rank ป็อกบานะเรียกว่าซื้อมาใช้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับตัวนี้ทรงก็คล้ายๆกุลิตเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับป็อกบา จี อาร์ คนนี้นะครับแล้วก็แม็กโทมิเน่นะครับผมคนนี้เป็น ยี่สิบ เอ็น จี บวกแปดนะครับผมปีที่ top ที่สุดนะ stat ก็โคตร top เลยแหละนะครับผมเกมรับนี่คือหายห่วงครับนะมีความแข็งความเร็วเท่าไหร่วะเนี่ย ความเร็วก็ถือว่าเยอะเลยนะหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับผมเป็นกลางรับตัวใหญ่ที่มีความเร็วนะผมหายากนะกลางรับแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องบวกเยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็เรื่องของการส่งบอลก็ถือว่าดีนะครับผมส่งสั้นส่งไกลนะแต่ว่าที่ผมไม่ค่อยชอบคือเข้าปะทะน้อยไปหน่อยนะสำหรับบวกแปดนะครับผมเข้าปะทะแค่ร้อยสิบสามอ่ะจริงๆมันควรเยอะกว่านี้นะเอาจริงนะครับ แล้วก็เซนเตอร์แบ็กสองตัวครับผมแน่นอนต้องมีราฟาเอลวารานแหละคนหนึ่งครับผม แอล เอช นะปีนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นปีที่คนที่เล่นใน rank เนี่ยนิยมใช้กันนะครับสำหรับ แอล เอช นะเพราะว่า เอฟ พี น้อยนะผม เอฟ พี แค่สิบเจ็ดแล้วก็ stat นี่คือดีนะครับผมสำหรับวารานนะเดี๋ยวเรื่องของความเร็วครับผมแข็งแกร่งอาจจะสู้กองหลังแบบ meta ตัวอื่นไม่ได้แต่ว่าเร็วนี่คือจัดแน่นอนครับผมแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่นะครับผมเข้าปะทะก็ถือว่าได้นะครับสำหรับวารานคือคือเก่งอ่ะจากเล่นมาคือเก่งเลยนะครับผมแล้วก็ยืนคู่กับวิดิตครับวิดิตอาจจะไม่ใช่ชุดปัจจุบันนะเพราะว่านักเตะในทีมเขามีกองหลังที่เป็นชุดปัจจุบันแค่หนึ่งตัวนะผมแล้วเขามีวิดิตไอคอนบวกห้านะผมจะไม่ใช้ก็ไม่ได้นะครับก็เลยขอเขาเรียกว่าผ่อนๆไปหน่อยนะครับผมสำหรับวิดิตนะก็มันเก่งอ่ะไม่ใช้ไม่ได้ครับตัวนี้แล้วใช้จริงแม่งโคตรเก่งเลยนะครับแบกกองหลังกระจุยกระจายครับโคตรแน่นนะสำหรับวิดิตความเร็วเยอะแข็งแกร่งเยอะตัวใหญ่เข้าปะทะเยอะโหม่งบอลเยอะเข้าสกัดเยอะโอ้โหครบเครื่องนะครับสำหรับวิดิต แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมเป็นลุคชอกับฟันวิสก้านะตัวนี้ก็ลด เอฟ พี เฉยๆนะครับแต่ว่าจริงๆก็ถือว่าเก่งนะฟันวิสก้านี่คือวิ่งเร็วมากนะครับลุคชอก็ดักบอลดีเช่นกันนะครับผมสองคนนี้ถือว่าแจ่มครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูผมเป็นดาวิดเดเกอานะครับคนนี้เลยนะ ก็ถือว่าเหนียวนะเอาจริงเหนียวอยู่นะผมเหนียวใช้ได้ครับแต่ว่าอาจจะผมยังรู้สึกว่ามันไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ารับลูกยากได้ไหมได้นะครับสำหรับเดโกทุยสำหรับ เด เค อาร์ บี โอ อี ผมพูดเร็วไปหน่อย <laughs> ลิ้นพันกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายของชุดปัจจุบันก็จะมีเอดิสันคาวานี่นะผมไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะน่าจะอยู่แหละนะครับสำหรับคาวานี่นะก็นี่เลยครับ stat บวกแปดอันนี้คือยังไม่บวก team color นะเพราะว่าไม่ได้เอาเข้าทีมครับก็ stat ถือว่าดูดีนะครับผมเอาเข้า team color ก็ โหดขึ้นกว่านี้อีกนะครับสำหรับคาวานี่แต่ว่าผมรู้สึกว่ากรีนวูดมัน เอ ไอ มันดูดีกว่านะครับสำหรับคาวานี่ฮอตกับกรีนวูดอะนะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับนักเตะชุดปัจจุบันนะก็เรียกว่า top top เลยนะครับผมบวกแปดแล้วก็แถมไอคอนวิดิตบวกห้ามาหนึ่งตัวนะก็เรียกว่าเป็นทีมที่ลุย rank กันสบายเลยผมเล่นไม่อึดอัดแน่นอนนะครับทีมนี้ครับส่วนแผนผมก็เอามาจากนัดล่าสุดนะยืนประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะส่วนแท็กติกทีมเนี่ยผมก็จะเน้นเกมเร็วไปเลยนะครับผมเพราะว่ากองหน้ามันจี๊ดจ๊าดสปาร์ตบูทซะเหลือเกินนะครับผมนะเน้นเกมเร็วส่งบอลเร็วไปเลยนะครับเปิดบอลกลางๆเข้าทำกลางๆนะครับประมาณนี้เลยนะส่วนแท็กติกนักเตะก็ปรับตามนี้เลยนะครับ โอเคครับผมก็เป็นว่าเดี๋ยวไปดูในไฮไลท์กันดีกว่านะครับว่าเล่นจริงนี่คือมันจะเถื่อนขนาดไหนนะครับสำหรับฟูลทีมแมนยู ซีซั่น สองพันย ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ชุดนี้นะครับผมมูลค่าก็สองล้านห้าแสนล้านนะครับผม โคตรเยอะเลยครับผมนะชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวว่าเราไปดูกันดีกว่านะครับปะ มาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์มันๆแล้วก็สไตล์การเล่นของฟูลทีมแมนยูชุด สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ชุดนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะ เอ ไอ ในการเล่นนี่คือรู้งานนะครับผม เอ ไอ รู้งานคือยังไงคือนักเตะแต่ตัวนี่คือมันค่อนข้างจะรู้หน้าที่ตัวเองครับกองหน้าก็คือวิ่งหาช่องดีกองกลางก็คือแบบยืนตำแหน่งดีอะไรแบบนี้ครับกองหลังก็ไม่ค่อยหลุดตำแหน่งเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นนะถือว่าเป็นทีมที่เล่นง่ายกันเลยทีเดียวนะครับผมเอาไปสู้กับใน rank แบบฟูลทีม meta meta ได้เลยนะครับสำหรับนักเตะชุดนี้นะก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงกองหน้ากันก่อนละกันครับผมอย่างกรีนวูดนะครับผมกรีนวูดนี่ต้องบอกเลยว่า เป็นตัวที่วิ่งหาช่องค่อนข้างดีครับผม เอ ไอ ในการหาช่องค่อนข้างจะดีครับผมดีมากๆเลยนะครับผมมีหลายๆจังหวะที่วิ่งสอดวิ่งอะไรนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่ผอมนะครับผม body ในเกมนี่คือผอมครับแล้วก็รูปร่างก็สูงพอประมาณนะไม่ได้สูงมากครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าสำหรับกองหน้านี่คือสูงพอประมาณครับก็เลยทำให้บางจังหวะโดนชนโดนอะไรนี่คือค่อนข้างจะ เซง่ายนะครับผมอาจจะไม่ถึงกับล้มนะแต่ว่าก็ยังมีแบบเสียหลักให้เห็นนะครับผมประมาณนั้นก็ถ้าใครอยากเล่นแบบให้มันเก่งๆเลยคือไม่แนะนำให้เอาไปชนนะครับผมให้แนะนำแบบวิ่งสอดหาช่องทะลุช่องอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับสำหรับกรีนวูดส่วนเรื่องยิงนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับคือเก่งอยู่แล้วผมยิงคมอยู่แล้วนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับผม แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาอย่างแรชฟอร์ดกับซานโชนี่ต้องบอกเลยว่าสไตล์คล้ายๆกันนะคือค่อนข้างพลิ้วค่อนข้างคล่องค่อนข้างเร็วทั้งคู่ครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเล่นแรชฟอร์ดแล้วผมรู้สึกเข้ามือกว่านะคือด้วยความที่รูปร่างมันค่อนข้างจะโอเคครับผมไม่ได้เตี้ยมากแล้วก็เขาเรียกว่ามันพอเบียดได้อะถึงอาจจะผอมแต่ว่าการเบียดนี่คือมันดูดีกว่าซานโชแน่นอนนะครับผมคือเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่าซานโชนะครับซานโชนี่คือเร็วจริงคล่องจริงครับแล้วก็ยิงค่อนข้างผมยิงให้ผมให้แรชฟอร์ดดีกว่านิดนึงนะเรื่องยิงนะครับผมแต่ว่าเรื่องเปิดนี่คือซานโชผมรู้สึกว่าโกงกว่านะครับผมสำหรับสองคนนี้นะก็ประมาณนี้ครับสำหรับกองหน้าแต่ละตัวเออคาวานี่ด้วยนะครับผมลืมคาวานี่คาวานี่เนี่ยเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่า คือเขาแบบ จะหาช่องดีก็ไม่ดีจะหาช่องแย่ก็ไม่แย่ผมให้หาช่องกลางๆแล้วกันคนนี้แล้วก็จังหวะวิ่งคือออกตัวช้าไปหน่อยนะเนี่ยอย่างจังหวะเนี้ยมันควรจะวิ่งไปเลยนะครับแต่ว่ามันยังแบบมีจังหวะแบบ speed แบบขึ้นช้าไปหน่อยนะครับผมผมเลยให้กรีนวูดดูดีกว่าได้ยืนตัวจริงไปเลยครับผมในคลิปนี้นะครับผมส่วนกองกลางนะครับผมบูโน่นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากแล้วกันครับผมคือเป็นตัวที่ยิงไกลแล้วก็เปิดบอลนี่คือโกงอยู่แล้วนะครับผมสำหรับคนนี้นะครับแล้วเป็นบวกแปด บี โอ อี ด้วยนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยครับผมความเก่งนะสองเรื่องนี้นี่คือ the best นะครับผมแต่ว่าข้อเสียหลักๆก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆว่าผมคือบางนะครับผมแต่ว่าเรื่องจ่ายเรื่องยิงไกลนี่คือ the best เลยนะครับ แล้วก็พอป็อกบานะครับผมอย่างที่บอกไปในตอนแรกครับป๊อกเอ่อกุลลิตนะครับผมกุลลิตร่างคนกุลลิตดีๆนี่เองนะครับผมป็อกบา จี อาร์ บวกแปดนะคือได้ทั้งรุกทั้งรับผมเกมรับก็ค่อนข้างจะชนได้ดีครับเพราะว่า body ค่อนข้างตัวใหญ่ครับผมนะตัวใหญ่แล้วก็ค่าเกมรับถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมไม่ได้แย่นะครับนะส่วนการส่งบอลนี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยเอาเขามาเปิดเอามาจ่ายเท่าไหร่ครับป็อกบาคือผมจะให้เขาแบบอยู่แถวสองแล้วซัดไกลซะมากกว่านะครับสำหรับพอป็อกบานะ ส่วนแม็กโทมินีนี่ก็จากที่เล่นมาเนี่ย วิ่งไล่บอลดีครับผมคือมีความเร็วอะแล้วก็ตัวใหญ่ครับผมเรียกว่าเล่นลูกโหม่งได้ดีครับผมเอาชนะลูกโหม่งได้ดีนะครับแล้วก็จังหวะวิ่งเบียดอะไรนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะแต่ว่าบางจังหวะวิ่งเข้าไปกระแทกเขาแบบนี้อาจจะ ยังไม่อยู่เท่าไหร่ครับผมเพราะว่าการเข้าปะทะเขาค่อนข้างน้อยนะแต่ว่ามันก็ทดแทนด้วยรูปร่างที่ตัวใหญ่ครับผมมันเลยทำให้แบบเข้าปะทะพอได้อยู่นะครับผมไม่ได้แย่อะไรมากแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าเล่นเกมรับดีนะครับสำหรับแม็กโทมิเน่นะแล้วก็ค่อนข้างจะส่งสั้นส่งไกลนี่คือทำได้ดีทั้งสองอย่างเลยนะครับ ส่วนกองหลังครับผม วิดิตครับขอพูดถึงวิดิตก่อนเลยครับตัวนี้นี่คือตัวแบกกองหลังเลยครับอย่างแน่นนะครับบอกเลยมีความเร็วตัวใหญ่แล้วก็เข้าปะทะเข้าชนนี่คือโคตรแน่นนะครับผมผม confirm นะครับตัวนี้เล่นดีมากแล้วก็ไม่ค่อยหลุดตำแหน่งด้วยส่วนวาลานนี่ก็เอาไว้เป็นตัวไล่บอลนะครับผมเพราะว่าเร็วจัดนะครับตัวนี้เอาไว้เป็นตัวไล่บอลซะมากกว่าคือจังหวะชนมันอาจจะยังแบบ คือเอาจริงๆนะวารานผมเล่นมาเนี่ยนอกนอกจากปียี่สิบเอ็ด ที เอส เนี่ยปีอื่นนี่ผมรู้สึกว่ามันเข้าชนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ด้วยความที่มันอาจจะเป็น body ผอมป่ะไม่แน่ใจนะครับ ปี แอล เอส มันน่าจะ body ผอมครับทำให้มัน จังหวะชนมันไม่ค่อยได้ครับคือมันชนทุยมันชนไม่ค่อยเข้านั่นเองนะครับผมสำหรับวารานนะก็ขอพูดถึงแค่นี้แล้วกันนะครับผม นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะแมนยูชุดปัจจุบันยกเว้นวิดิตนะครับผมก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเล่นมันเอาเรื่องเลยนะครับผมแล้วก็โหดมากด้วยนะครับสำหรับนักเตะชุดนี้นะในจังหวะนี้ครับผมกรีนวูดครับวิ่งสอดมาแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับบางนะครับผมชนไม่ได้ครับก็เลยได้ฟาวไปครับผมมาดูจังหวะฟรีคิกครับบรูโน่เฟรนันเดสครับจังหวะนี้จังหวะสุดท้าย แล้วเปิดไม่ใช่ยิงเข้าไป เรียบร้อยนี่ครับผมนะยิงคือดีมากครับสำหรับบรูโน่ โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับฟูลทีมแมนยูชุด สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทีมที่ผมเล่นแล้วค่อนข้างชอบนะคือนักเตะมันค่อนข้างจะ เอ ไอ เก่งนะครับผมโดยเฉพาะกรีนวูดนี่คือผมรู้สึกว่าเข้ามืออะเร็วหาช่องดียิงคมนะครับผมอาจจะไม่แข็งเท่าไหร่แต่ว่ามันสองเท้าด้วยแหละนะครับผมมันเลยดูเล่นง่ายนะครับตัวนี้นะคล่องด้วยนะครับ แล้วก็ตัวอื่นนี่คือแรดฟอร์ดกับซานโชนี่คือเก่งเลยครับผมสองคนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับจะเสียงเดียวคือมันไม่ค่อยแข็งแค่นั้นเองนะเบียดอาจจะสู้ตัวแบบ meta top ๆไม่ได้ครับแต่ว่าแรดฟอร์ดนี่คือพอได้อยู่ครับอาจจะไม่ได้แบบถึงกับแข็งมากแต่ว่าก็เล่นแล้วไม่หงุดหงิดนะครับผมแต่ซานโชนี่คือไม่ไหวครับเบียดไม่ได้เลยนะครับผมส่วนตัวอื่นก็ บูโน่ยิงไกลดี ป็อกบาก็ทรงกุลลิตเลยครับได้ทั้งลุกทั้งรับเกมรับก็ดีเกมลุกก็ได้นะครับผมส่วนแม็กโทมินีนี่คือวิ่งไล่บอลวิ่งแซะบอลวิ่งชนก็ถือว่าได้เลยนะครับผมโอเคเลยนะครับวาลานี่ก็เร็ววิดิตนี่ก็แน่นนะครับผมยืนคู่กันนี่คือแจ่มนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ครับก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับผมสำหรับแมนยูชุดนี้นะครับผมนะสำหรับความรู้สึกของผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็เอามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปต่อไปของผมนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครมีฟูลทีมสโมสรชุด สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ทีมอื่นที่มันเป็น top top หน่อยหรือว่าเป็นบวกแปดหน่อยก็ส่งเข้ามาให้ผมรีวิวได้นะครับผมนะเหมือนทีมนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ